นิปปอนเพนต์เปิดแคมเปญใหม่ เครื่องสำอางเพื่อบ้านคุณ นิปปอนเพนต์ผู้ผลิตสีรายใหญ่อันดับหนึ่งของเอเชีย และอันดับ 4 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น เปิดเกมรุกปี 64 ตอกย้ำความเป็นผู้เชี่ยวชาญทุกงานสี พร้อมเปิดตัวแคมเปญใหม่ เครื่องสำอางเพื่อบ้านคุณ มุ่งสร้างการรับรู้ความใส่ใจในระบบการทำสีที่ถูกต้อง พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตให้ปลอดภัยในช่วงการระบาดระลอกใหม่ของโควิด-19 มั่นใจภาพรวมอุตสาหกรรมสีและวัสดุเคลือบผิวเติบโตเป็นบวก
การตลาดปีที่แล้ว ธุรกิจเราอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ เป็นปีที่ลำบากนะฮะเพราะว่า ช่องทางจัดจำหน่ายเอ่ยความต้องการตลาดเอ่ยทั้งในอุตสาหกรรมการก่อสร้างทั้งอำนาจการซื้อนะฮะของตลาดที่เป็น B2C เนี่ยจริงๆภาพรวมถูกผลกระทบหมด นะเพราะฉะนั้นความต้องการ
อืม
สีในตลาดปีที่แล้วเนี่ยก็ตกตามที่เราคาดการณ์
ค่ะ
นะครับ ในมุมของบริษัทก็ต้องถือว่า ด้วยความโชคดีหรือการวางแผนที่ดีนะฮะเราก็ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ค่อนข้างจะดี
ค่ะ
นะ ปี 20 ถ้าเทียบกับปี 19 นั่นก็คือปีกายเนี่ยจริงๆถือว่าในแง่ของตัวธุรกิจของนิปปอนเองก็ทำได้ดีกว่านะฮะเราดีกว่าปีที่แล้วปีก่อนหน้าครับ
อืม แล้วอย่างเป้าหมายอย่างปีนี้อะค่ะที่เรามองไว้ เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้เป้าหมายก็คงเป็นเป้าที่เราปักหมุดไว้
ค่ะ
เนาะแต่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็ยังคงสถานการณ์เดิมก็คือในเรื่องของโควิดนะ แนวโน้มจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนตั้งแต่ไตรมาส 4มาดูเหมือนจะดีมากเลยนะเพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มกลับมาแล้ว
ดูจะโอเคแล้ว
ปรากฏว่านะฮะพอก่อนปีใหม่กำลังจะล่ำฉลองกันก็ปรากฏว่าก็เกิด โควิดรอบ2เข้ามา ก็แน่นอนครับผลกระทบกับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็น service นะเนาะ โรงแรมโรงพยาบาลอะไรต่างๆที่จะเตรียม renovate กันแล้วเนี่ย
จริงๆจริงๆเขากลับมาดีกันแล้วนะครับช่วงก่อนหน้านี้ใช่
ก็เริ่มกลับมาดีกันแล้วเริ่มจะ renovate กันแล้วก็หยุดกันอีกแล้ว
อืม
นะครับแล้วประเด็นวันนี้ก็คือเราก็ยังอยู่ใน อัตราการติดอาจจะไม่ใช่คนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นต่างด้าวเนาะแต่ก็ยังอยู่ในอัตรารวมๆแล้วเนี่ยวันหนึ่งก็ยัง500เกือบพันอย่างเงี้ย นะครับซึ่งก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าอ่ะมีไว้ให้เรารู้ว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องไป แต่ความยากง่ายเนี่ย สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อันนี้คือปัจจัยที่เรายังคิดว่าจะเป็นตัวแปรใหญ่อยู่
อืม
เรามีการปรับตัวยังไงบ้างคะให้เข้ากับอย่างช่วงเนี้ยค่ะอย่างที่คน work from home คนอยู่บ้านคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีการปรับ
เราก็ปรับเหมือนกันนะเราก็เลิก work from home เหมือนกัน
อย่างเรื่องสีอะค่ะอย่างบางคนแบบอยู่บ้านแล้วเบื่ออาจจะมีการตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยเรามีการแบบปรับให้เข้าสู่ในยุคอย่างนี้ยังไงบ้างไหม
มีครับตอนนี้จริงๆถ้าเข้าไปดูในช่องทางการสื่อนะแต่อาจจะไม่ใช่ทีวี
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นในเรื่องของ การลงในเรื่องของการโพสต์ในเรื่องของรูปแบบการตกแต่งบ้าน
ค่ะ
นะฮะดีไซน์การตกแต่งบ้านโดยเฉพาะยูนิตเล็กๆเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของ การใช้สีในรูปแบบต่างๆนะแล้วก็มีในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของการสร้างลาย
อา
การออกแบบผนังในรูปแบบแปลกๆใหม่ๆเนาะ
อา
ครับ
เพื่อให้ เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อสีได้ตามช่องทางที่สะดวกและสามารถที่จะใช้เวลาว่างในการที่จะไปตกแต่งบ้านตัวเอง
ช่วงที่อยู่บ้าน
อา
นะก็มีอยู่แล้ว
แบบนี้คือจริงๆหลายคน ทำกับข้าวทำนู่นนี่นั่นการตกแต่งสวนทำต้นไม้อะไรเงี้ยก็สีก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยทำให้บ้านกลับมา
อา
refresh นะครับแล้วก็
อืม
ในมุมทำงานเองจะได้ดูแบบว่าน่าสนใจในแง่ของการทำงาน
อา อันนี้มันช่วยได้เยอะไหมคะในช่วงยุคแบบเนี้ยค่ะในของเราที่ตอบ
ก็จริงๆทำจริงๆช่วยได้เยอะนะครับแต่ว่าจุดของการใช้สีในบริเวณที่ตกแต่งในแง่ของการทำงานอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าพื้นที่ใหญ่ๆก็คือทั้งภายนอกทั้งหลังนะครับหรือไม่ก็ภายในทั้งหลังแต่ส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นการตกแต่งเฉพาะจุดเป็นมุมๆมากกว่าครับ
อา ค่ะ อา
และก็แน่นอนนะฮะ
อืม
เป็นสินค้าที่เราออกมาปีที่แล้วก็คือสีที่ช่วยในเรื่องของยับยั้งไวรัสบน
อาแล้ว
และแบคทีเรีย
ผนังเนี่ย ก็ยังอยู่ในความต้องการของตลาดอยู่
ตอบสนอง ค่ะ
นะครับยังเหมาะ กับสภาพปัจจุบันในปีนี้นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วการพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับ สีรูปแบบใหม่ๆ
สี
ในปีนี้จะมีออกมาไหมคะ
มีครับ
ยังมีครับ
อย่างที่เรียนไปว่าเราน่าจะมีสำหรับผู้บริโภคนะ เราน่าจะมีอีกสัก2หรือ3สินค้าที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆออกมาสำหรับผู้บริโภคแต่อาจจะไม่สามารถที่จะบอกได้นะเวลานี้
อืม คือต่อให้มีแบบว่าสถานการณ์ไงเราก็ยังจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อย่างที่เรียนว่าเมื่อกี้ผมพูดถึง 2-3 รายการนี่คือสินค้าสำหรับ
ค่ะ
ผู้อยู่อาศัยเจ้าของบ้านเนาะเรายังมีสินค้าที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ประกอบการไม่ว่าท่านจะอยู่ในธุรกิจที่เป็นเจ้าของอสังหา
อา อา
สร้างอสังหาริมทรัพย์เพื่อ
ครับ
การจัดจำหน่าย
ค่ะ
หรือท่านเป็นผู้รับเหมาหรือช่างเป็นช่างสี
ค่ะ
นะฮะเราก็จะมีนวัตกรรมที่มาช่วยในเรื่องของการยกอย่างว่าลดเวลาการทำงานทำให้การทำงานในโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยสั้นลง
อืม
อืม
ลดต้นทุนทำให้ต้นทุนเราสามารถที่จะแข่งขันได้ดีขึ้น
ครับ
นะแก้ปัญหาในเรื่องของคุณภาพงานซึ่งวันนี้เนี่ยในการทำสีเนี่ยช่างที่ชำนาญจริงๆมันน้อยลงไปทุกทีโดยเฉพาะผ่านโควิดไปนี้จะน้อยมากขึ้นอีก
อืม
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะหานวัตกรรมและวิธีการในการที่จะทำให้ช่างที่มีประสบการณ์และไม่มีประสบการณ์ทำงานออกมาแล้วได้เหมือนกันเนี่ย
อืม
นี่คือตัวที่เราเป็น innovation สำหรั
ในแง่ของการช่วย
บในแง่ของ B2B
B2B
ก็คืองานโครงการครับ
ครับ
แล้วเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ยังตอบสนองยัง
สุขภาพเราก็ยังตอบสนองอยู่แล้วเพราะว่าเป็นแคมเปญหลักของนิปปอนเพนต์อยู่แล้วครับ
อืม อืม
โอเคครับถ้ามีคนมีปัญหาไงครับแล้วอยากติดต่อทางนิปปอนนี่สามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับผม
ครับ
จริงๆติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ search ไปที่ Nippon Paint นะครับก็จะเห็นทางเว็บไซต์ทาง Facebook นะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่ง LINE แอดก็เหมือนกันก็เป็น @NipponPaint นะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับก็ เราก็จะมีเบอร์ทุกอย่างให้เรามีเขาเรียกอะไร ผู้ให้บริการตลอดนะครับ
อืม
ทุกวัน
อืม
ครับ
โอเคไหมโอเคไหม
โอเคนะ
โอ